ชัวร์เปล่า มันก็ยัดไดนาไมต์แม่งเลยไหวเปล่า เออเอ้ยเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟแบบนี้ก็แบบดีๆอย่างนี้ก็เซิร์ฟไทยคงจะไม่ค่อยมีนะอันนี้ไปต่างประเทศคนเล่นเยอะมากเลยนะเซิร์ฟเนี้ยเยอะมากอ่ะกี่คนวะเฮ้ยเวลหนึ่งเอาด้วยว่าเนี่ยเฮ้ยว่าดูดิแล้วดูเวลดิเวลแม่งปล่อยเวลทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดอะ เดี๋ยวแบบอาชีพคือแบบไม่ต้องไม่ต้องมี lead อะไรงั้นเลยแบบ คือแบบคุณเลือกตัวละครอันนี้ปุ๊บคุณก็เป็นอาชีพนั้นไปเลยอะโอ้โหดีมากอะถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะใส่ ไอ พี กับ port ไว้ในใต้ล่างแล้วกันเนาะ มาได้ ตกลงมึงจะขับไปไหนเนี่ยอืม โอ้ยเอาเอาให้ว่องให้ว่อง เอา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  เอาจะลงทำเชี่ยอะไรล่ะไอ้สัส ตกลงรถ โอ้กูซ้อนหลังเหมือนเดิม <laughs> เราพันธมิตรกันตอนไหนวะเอ้ามึงชกกันทำเชี่ยอะไรเล่า เอาไอ้สัส ไอ้เชี่ยเอาเอารอเลยไอ้นี่รอเลย <laughs> แม่งรอเลย ขายไก่ชุดเหลืองเออชายเด็ดชิ เอาเอาไอ้เชี่ยทิ้งกูทิ้งกูทิ้งกู อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูนะอย่าทิ้งกูนะอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูโอเคไป go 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 อ่า อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เชี่ยขึ้นรถก่อนเดี๋ยวกูตาย ตาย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 เฮ้ย อ่า ไม่รู้เราฆ่าหรือเปล่าคนนั้น ยิงแม่งไว้ก่อน โอ้ยูเก่งมากเพื่อน เฮ้ยขอไปเอาปืนก่อนดิขอเอาปืนก่อน อ่าพอขึ้นรถปุ๊บกูใช้ เอ็ม โฟร์ <laughs> มึงขี้ปิ้นแน่สัตว์ <laughs> ขี้ปิ้นแน่เอา ยิงไงวะอ๋อลืม ลืมวิธียิงนะฮะ เอ้ยแล้วทำไมจอภาพเอาเฮ้ยกูกดผิดอีกแล้วไอ้เชี่ย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะ ไอ้สัตว์ปาระเบิดใส่แม่งเลย เอ้ยเชี่ยกูยิงไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยลงจากรถอ่ะเนาะไหวเอาเพื่อน ไอ้เชี่ยลงลง โอ้ยสัตว์กูตายเพราะไอ้เชี่ยนั่นแม่งไม่ยอมหยุดรถ <laughs> fuck you ไอ้ขวยเอ้ยแล้วกูจะกลับไงวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนยิ่งหายากอยู่ด้วย โอ้ยไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยหิวรถถังเหรอเดี๋ยวเจอฮอลิคอปเตอร์เดี๋ยวเจอฮอลิคอปเตอร์ เฮ้ยคือเอ้ย <laughs> ไอ้สัสกูขึ้นผิดคัน กูเอากูเอาโกคาร์ทขับกับแม่งเลยว่ะ โกคาร์ท อึ๊บ อย่าไปตามมันป้า อาจจะอยู่ที่เดิมนะครับไปสอยกับมันตรงนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวขอจบการรีวิวกันเท่านี้ก่อนนะครับอ่า